สังเกตดูที่ดากครับดาก กับกล้ามขาครับกล้ามขาไม่มีอ่ะ คนที่อะไรไม่รู้ครับข้าวไม่ค่อยกินครับ จะเป็นพวก
ดูครับคุณรู้ได้ไงว่าผมมีกล้ามขา ผมมีกล้ามขาเลยครับผมเก่งสุดๆเลย ผมไม่มีกล้ามขาเหรอ ขาเป็นเล็กเยอะ
นี่ครับดูยิ่งดูที่หน้าประตูนะโอ้โหสุดยอดเลยเป็นไอดอลของเขาเลยครับ เป็นริ้วล้อของ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะอุ้ย อุ้ยอุ้ย นี่ผมไอตัวครับ
คุณภาพที่จะให้
ถือกีตาร์
เรีย
สูบบุหรี่
Gió nhà.
ซูมสุดชีวิตแล้วอ่ะอย่าบอกให้นะ นี่